สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องชีวิตเจ้าของให้ฟังเด้อ มาอยู่ต่างประเทศ ที่มาอยู่ต่างประเทศนี่คือสามีมีเมียน้อยที่เมืองไทย แล้วก็เลย ลูก เอามาอยู่ที่ต่างประเทศด้วย ลูกมาอยู่ต่างประเทศสองสามคน ก็เลยตะลูกเอามาเสร็จแล้ว มาอยู่มาอยู่ไม่ได้ต้องมีวีซ่า ทีนี้ลูกเอามาทำงานด้วย เพราะลูกมีร้านอาหาร พอ ยื่นวีซ่าขอแล้ว มันไม่ผ่าน ก็เลยต้องหาคนแต่งงาน แต่แล้วมีฝรั่งคนหนึ่งเขาอยากได้เมียไทย เขาอยากได้คนมีอายุที่มาก ก็เลยเออมาดูแล้วก็ แกก็ ดูนะท่าทางแกเป็นคนใจดี ก็เลยอ่ะลูกเห็นด้วยก็เลย ตกลง แต่งงาน แล้วก็ดูอยู่นานคันฝรั่งคนนี้เขาก็ดูเราตั้งสองปีนู่นเขาถึงแต่งให้ อพอวีซ่าไม่ผ่านแล้ว สามีลูกสาวเขาก็ยื่นเรื่องอุทธรณ์ ก่อนก็รอพอดีผู้ชายคนนี้คบกับผู้ชายฝรั่งคนเนี้ยสองปี พอเขาเออเห็นเราว่าเรา นั่นเขาก็เลยแต่งให้ พอแต่ง แล้ววีซ่ามันก็ออก ก็เลยได้อยู่ที่นี่มาสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ย เข้าปีที่สิบเอ็ด <coughs> อยู่ถามว่าอยู่ที่นี่ดีไหมที่ฟินแลนด์เนี่ย มันก็ไม่ มันก็ดี มันเงียบสงบ แต่ว่ามันหนาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาษาเราก็ไม่ได้เก่ง เก่งมากก็พอไปได้ งูงูปลาปลา ไปสถานที่ราชการถ้าเขาค่อยๆพูดเราก็ฟังรู้เรื่อง ไปหาหมอก็รู้บ้างไม่รู้บ้างก็คือลูกต้องไปด้วยไปหาหมอ ตอนนี้ก็ไม่สบาย เอ่อไปหาหมอ มันเป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้มันขึ้นตรงคอเนี่ยชาวบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ ลูกหนูลูกอะไรนี่แหละ มันออกมาแต่หมอนะ เอ่อเจาะเนื้อไปไปตรวจละ เราก็รอเราอยากกลับเมืองไทยอยากไปรักษาที่เมืองไทย ตอนนี้มันก็เป็นโควิด กลับไม่ได้ ก็เลยต้องอยู่ อยู่ก็อยู่ หมู่บ้านที่อยู่นี่มันไม่มีคนไทย อยู่คนเดียวในหมู่บ้านเนี่ย อยู่บ้านนอก หนาว หิมะลงแบบ มันหนาวเบื่อหน้าเบื่อนะที่นี่นะถ้าหน้าร้อนนะโอเค อยู่ที่นี่มัน น่าอยู่มันสวย คืออยากจะมาเล่าชีวิตที่นี่ถ้า ใครคิดอยากจะมาอยู่เนี่ย คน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 ที่อยู่แล้วเขาก็เบื่อ คนที่ยังไม่ได้มาก็คืออยากจะมา อยากจะมาอยู่ คิดว่าชีวิตสวยหรูมันไม่ใช่หรอกทุกวันเนี่ยมันโอ้ตรงไหนก็ลำบาก อยู่ที่นี่ก็ลำบากก็ต้องหาเงินใช้เองฝรั่งเขาไม่ได้มาให้นะ ใช้ใครใช้มัน คือเขาก็ ค่าใช้จ่ายคือเขาให้ช่วยอะ ถ้าเรามีรายได้ ก็คือเขาก็ให้ช่วย แต่ถ้าเราไม่มีรายได้ก็เขาก็ไปอีกอย่างหนึ่ง คือ ค่าเช่าบ้าน ถ้าเราเช่าบ้านอยู่ เขาก็ให้ช่วยคนละครึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีรายได้ก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ คือเมื่อปีที่แล้วนี่ บ้านของเขาเองบ้านฝรั่งคนเนี้ยก็ อยู่ ต่างคนต่างออกไปทำงานแล้วไฟมันไหม้ไฟลัดวงจรหรืออะไรก็ยังไม่รู้ ไฟไหม้บ้าน เสร็จแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่ เช่าบ้านอยู่ก็เป็นเป็น ห้องแถว แต่ก็ไม่มีคนเช่านะในหมู่บ้านนะมันก็มีเช่าอยู่หลังเดียว เพราะเฉพาะห้องของเราก็อยู่เงียบ ไม่ค่อยมีคน มันเหงา น่าเบื่อ หนาวก็หนาวหิมะก็ลงเต็มทุ่ง เอ่อ ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้ว่า ที่เมืองไทยอ่ะ มันดีกว่า ถ้าชีวิต เอ่อ ชีวิตการเป็นอยู่ที่เมืองไทยดีกว่าเยอะ ที่นี่มันแค่เงียบ แค่ สงบเงียบไม่มีไม่ต้องกลัวอะไรทั้งที่ชีวิตที่นี่นะโจรขโมยไม่มี อยู่แบบปลอดภัยจะมากลัวเรื่องข่มขืนหรืออะไรนะไม่มีที่ประเทศเนี้ยคือเงียบคือประเทศเขาสงบจริงๆยอมรับ คือปลอดภัยอ่ะ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวจะพาไปดูหิมะ พาไปดูชีวิตที่ฟินแลนด์ว่าต่อไปจะเป็น จะอยู่แบบไหนยังไง ก็คืออยากให้เพื่อนๆดูว่า มันน่าอยู่ไหม เผื่อคน ไหนอยากจะมา จะได้คิดดีๆ เนาะ